แอดอาร์ตสวัสดีครับ วันนี้อยู่เกม Devil May Cry Peak of Combat ครับ พอดีมีอัปเดตใหม่ของตัวละครที่ชื่อว่า V เนอะเป็นร่างแยกของทาง Vergil ครับ เราเลยจะมาดูกันว่าตัวละครนี้ควรเปิดหรือว่าไม่ควรเปิดนะครับ แล้วก็มี skill ยังไงบ้าง โอเค งั้นเราไปดูกันครับ ตัวละคร V เนี่ยจะมีการโจมตีที่ค่อนข้างกว้างแล้วก็ใหญ่ครับผม แต่ว่าผมคิดว่าการใช้งานของเขาเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะหลากหลายใช้ง่ายครับ นี่ครับ ก็คือมีการ dash ถอยหลัง มีการ จะเรียกว่าอะไรเดี๋ยว ขี่นก <laughs> หรือว่าจับนกนะ โอเคสำหรับ skill ของการใช้งานเนี่ยก็จะมีการโจมตีเป็นการโจมตีปกติ ที่เป็นตัวมือออกมาโจมตี แล้วก็โจมตีโดยการใช้เข็มหรือว่าใช้คาถาครับ ซึ่งถ้าศัตรูอยู่ในสถานะที่ติดน้ำแข็งเนี่ย ก็จะโดน damage ทีเดียวเกือบตายหรือทีเดียวตายครับ ยิ่งถ้าศัตรูใกล้ตายก็คือทีเดียวตายเลย วิธีการใช้ skill เขาก็ค่อนข้างที่จะง่ายครับ ก็ กดขึ้นเนาะ เมื่อใช้ MP เต็ม ก็จะเรียก golem ออกมา ถ้าศัตรูอยู่ในร่างน้ำแข็งเนี้ยเราก็กดได้เลยครับ แล้วก็จะ blink ไปโจมตีเนาะ มันจะโจมตีแรงขึ้นครับผม พูดง่ายคือศัตรูติดน้ำแข็งเมื่อไหร่ก็จะสบายสำหรับ golem เนี่ยเราก็จะบังคับโดยการใช้โจมตีธรรมดาคือปุ่มนี้ครับ ถ้าเป็นกดค้างก็จะเป็นกระโดดทุบ ถ้าเป็นกด2ที ก็จะเป็นตีธรรมดาครับ แล้วก็ตีหมุนแบบนี้เห็นไหมครับ จากนั้นปุ๊บ แล้วก็ใช้ปักไปครับ ก็ถือว่าค่อนข้างเล่นได้ง่ายครับผม แล้วก็ skill ค่อนข้าง โห กว้างเลย แล้วก็สามารถใช้ ulti ได้โดยการกด skill ตรงนี้ครับ2ที ตัว golem เนี่ยเราจะปล่อยแสงเลเซอร์นะครับ แล้วเราจะกลับมาเนาะ ซึ่งในร่างธรรมดาผมแนะนำให้อ่านหนังสือไว้เวลาเจอ monster เนาะ MP เราจะขึ้นเร็วกว่าปกติครับ ซึ่งตอนอ่านหนังสือเราตีได้นะครับ แต่เราจะ dash ไม่ได้เนาะ ถ้าเรา dash นี่จะเลิกอ่านหนังสือ เพื่อ MP เราเต็มปุ๊บ แล้วก็จะได้ summon ออกมา เห็นไหมครับ ต้องเรียกว่า skill เขาค่อนข้างดีครับกำจัดศัตรูได้ กว้างเนาะ สำหรับ skill หรือวิธีการเล่นก็จะอยู่ประมาณนี้เดี๋ยวคลิป combo ผมอาจจะตามไปวันหลังนะครับ แน่นอนครับว่าตัวละครใหม่เนี่ยเราก็จะมีการเปิดหรือว่าเป็นทดลองของเนื้อเรื่องเขานะ ก็จะมีภารกิจของ V ครับ ก็จะเปิดเป็น chapter chapter ไปนะ ซึ่งผมผ่านไปแล้ว chapter แรกนะ chapter 2ก็น่าจะรออีกกี่วัน ประมาณ 3 วัน 5 ชั่วโมงครับ เส้นทาง summit ก็เหมือนเดิมครับ เป็นท้าทายแบบใช้ตัวละครแล้วก็ทรัพยากรก็คือเก็บเหรียญเพื่อแลกในร้านค้าเนาะ อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับความชอบครับ ถ้าเกิดชอบก็แนะนำ ว่าเล่นแล้วก็เก็บพวกทรัพยากรต่างๆนะ โอเค งั้นเรามาสรุปกันครับว่าตัวละคร V ควรเปิดหรือไม่ควรเปิด ส่วนตัวผมแนะนำให้เปิด แต่ว่าไม่ควรที่จะเปิดเป็นเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ไม่ควรที่จะเปิดเป็นแรง ที่ขึ้นสูงกว่าเดิมครับเปิดแค่ตัวละครเดียว เพราะผมคิดว่าตัวละครเนี่ยควรเปิดเพราะว่าเป็นตัวละครธาตุน้ำแข็งที่แกร่งสุด จะเรียกว่าแกร่งสุดหรือว่าเก่งสุดในเกมก็ได้ครับสำหรับธาตุน้ำแข็งนะ แต่เป็นการลงดันหรือว่าเป็นการ PVP เนี่ย ก็ยังคงสู้เวอร์จิล Lord Thunder หรือว่าเขาทันเดอร์หรือเวอร์จิลข้ามมิติไม่ได้ครับสองตัวนั้นก็ยังอยู่ใน tier top เนอะผมก็แนะนำว่าให้เปิดเพื่อให้ได้รอบหนึ่งแล้วก็ไว้ลง mission ที่เป็นน้ำแข็ง mission เนี่ยครับ อันนี้ ท้าทายเนอะท้าทายสุดขั้ว จะมีด่านที่เป็นน้ำแข็ง ซึ่งก็จะเพิ่งเปิดวันนี้เหมือนกัน มาพร้อมกับตัวละคร V นะเพราะว่าต้องใช้ตัวละครธาตุน้ำแข็ง แต่ก็สามารถใช้ Lady ร่างแรกได้ครับคางวูดได้ด้วยเนาะผมก็เลยแนะนำว่าให้เปิดแค่ตัวเดียวที่เหลือก็เก็บเพชรยาวๆไว้เปิด Virgil Lord Thunder กับ Virgil ข้ามมิติครับ เพราะว่า 2 ตัวละครเนี้ยอยู่ใน tier ของ PVP กับลงดันที่ดีที่สุดแล้ว ก็แนะนำเก็บเพชรยาวๆไว้เปิด ดันเต้ดาบคู่ก็ได้ครับ อันนี้ผมก็เปิดให้ได้แค่ตัวเดียว ไม่ได้อะไรเลย โอเคครับ คลิปนี้ก็จะอยู่ประมาณนี้ครับสำหรับ combo เดี๋ยวผมก็อาจจะมาทำอีกคลิปหนึ่งให้ดูเนาะโอเค สำหรับคลิปนี้ถ้ามีประโยชน์ก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับ เจอกันในคลิปต่อไปครับผม สวัสดีครับ